สวัสดีครับนักเรียนเดี๋ยววันนี้นะครับครูจะมาสอนวิธีการโหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ใช้งานโปรแกรมที่ชื่อว่า Google Meet นะครับ เพื่อให้เราใช้ในการเตรียมความพร้อมในการสอบรวมถึงการโฮมรูมสำหรับการเรียนออนไลน์ในภาคเรียนนี้นะครับผมก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาที่ Google Play Store ก่อนนะครับ เข้ามาที่ Google Play Store ก็คือแอปที่ใช้ในการโหลดแอปต่างๆ นั่นเองนะครับ พอมาถึงปุ๊บนะครับ ให้นักเรียนนะครับไปที่ค้นหานะ แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Meet นะครับ แบบนี้นะครับ Google Meet ตัวนี้นะครับ เห็นนะครับ Google Meet นะ พอเจอ Google Meet ครับ สัญลักษณ์ของมันจะเป็นรูปเนี่ยเหมือนกล้องเห็นไหมกดเข้าไปครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Google Meet นะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการติดตั้งเลยนะครับเมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ เราก็เปิดเข้าใช้งานโปรแกรมนะครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าโปรแกรมหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับให้เรากดคำว่าต่อไปที่ปุ่มสีน้ำเงินนะครับ มันก็จะถามแล้วว่าอนุญาตให้ใช้ให้มีเนี่ยถ่ายภาพและบันทึกวิดีโอไหมก็กดอนุญาตนะครับ อนุญาตให้มีบันทึกเสียงไหมอนุญาตนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเด้งเข้าหน้าโปรแกรมแบบนี้เลย แค่นี้ครับวิธีการโหลดโปรแกรม ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอคุณครูก็ส่งลิงก์สำหรับการโฮมรูมและก็สอบมาแล้วนะครับ ให้นักเรียนนะครับเข้าไปใน Line นะกลุ่ม Line ของห้องเรานะ เสร็จแล้วนะครับ ไปที่ลิงก์นะครับที่เขาให้มาเนี่ยลิงก์นะครับจะเป็นแบบนี้นะ หน้าตาของลิงก์จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีรูป Google Meet ให้แบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปในลิงก์เลยเมื่อกดเข้าไปในลิงก์ครับ มันจะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้ให้เรานะครับ ก็คือมันจะบอกว่าตอนนี้เรากำลังจะเข้าห้องนี้ครับ เราจะต้องขอเข้าร่วม แต่ก่อนขอเข้าร่วมนะครับ สิ่งที่ทุกคนต้องทำก็คือ ทุกคนจะต้องกดเปิดกล้องนะครับ เปิดกล้องก็คือรูปกล้องที่อยู่ทางด้านซ้ายมือตัวนี้นะครับ กดเปิดกล้องแล้วก็กดอนุญาตนะครับ ให้เห็นหน้าอย่างนี้ก่อนนะครับ ให้เห็นหน้าแบบนี้นะครับ ส่วนเสียงไม่ต้องเปิดนะครับ เสียงเราไม่ต้องเปิดนะครับ เปิดแต่กล้องนะครับ แล้วก็กดขอเข้าร่วม พอกดขอเข้าร่วมเสร็จแล้วปุ๊บก็รอสักครู่นะจ๊ะเรียบร้อยเห็นไหมเราก็จะสามารถเข้าใช้งานได้แล้วนะครับ นี้เราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเราก็สามารถเข้าใช้งานโดยการดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเราดูเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะออกจากห้องเราก็กดเครื่องหมายไอ้เนี่ยครับ รูปสีแดงนะครับ รูปวางโทรศัพท์เนี่ยนะครับ แค่นี้เองเรื่องของการใช้งานนะครับ แค่นี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นครับการใช้งานนะครับ